สวัสดีครับผมเอกณัฐ
สวัสดีครับ
พร้อมพันธุ์ครับ
ผมอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีครับ ต้อนรับสู่รายการขอชัดๆในวันพฤหัสซึ่งจะเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ที่เราจะจัดในรายการนี้นะครับซึ่งจะเจอกันใหม่ก็วันจันทร์หน้า เอาละวันนี้เหมือนเดิมครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะติดต่อผ่านรายการเนี่ยเข้ามาได้โดยใช้วิธีการ เอส เอ็ม เอส ไปที่เบอร์ สี่หกสี่ สองหนึ่งสองสาม สี่หกสี่ สองหนึ่งสองสาม ข้อมูลที่ขึ้นข้างล่างนั้นอยากจะให้เราไปขอชัดๆในเรื่องไหนส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับ เอาล่ะวันนี้ตามประเพณีปฏิบัติภาพประทับใจเราจะขึ้นก่อน เราจะให้ท่านผู้ชมนั้นส่งภาพแห่งความประทับใจที่ร่วมเดินทางด้วยกันมาจนถึงวันนี้นะครับ มาที่อีเมลขอชัดๆ แอท ยาฮู ดอท คอม วันนี้เป็นภาพประทับใจชื่อว่า บะหมี่กู้ชาติ
นี่คือกินเองทั้งหมดเลยป่ะครับพี่เอ
<laughs> คุณจำได้ไหมคือนี่เวที
ผมว่าน่าจะลุมพินีนะครับ
น่าจะสวนลุมนะ
น่าจะลุมพินีบะหมี่กู้ชาติคือช่วงนั้นจะมีอาสาสมัครมา
อืม เยอะมาก
ทำครัวทุกวัน
อืม
นะครับนี่คือหนึ่งในครัว หนุ่มสาวคู่นี้ก็ทำบะหมี่ออกมาแล้วก็เอามาแจกกับผู้ชุมนุมฟรี
ครับช่วงนั้นอาหารการกินอุดมสมบูรณ์มาก
ครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ขอบคุณภาพจากคุณพนวดีนะครับชื่อภาพบะหมี่กู้ชาติ
น้ำหนักขึ้นไปเยอะด้วย แล้วเราจะส่งเสื้อนะครับของช่อง ไปให้ท่าน ฟ้าวันใหม่เราเนี่ยนะครับขอบพระคุณครับ เอาละครับวันนี้ ตั้งใจจะพูดเรื่องน้ำสถานการณ์น้ำปีห้าเจ็ด แต่ว่ามันมีเรื่องสองเรื่องที่น่าสนใจนะครับเรื่องแรกนั้นเป็นเรื่องที่ขอที่จะอัปเดตข้อมูลสักนิดเพราะว่าเมื่อวานนั้นหลายคนชอบในเรื่องของการอธิบายว่าการไปขึ้นจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวนั้นดีหรือไม่ดีอย่างไรเมื่อวานเป็นเทปที่ขอชัดๆลงไปรายละเอียดลึกๆแต่ว่าวันนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมมานิดหน่อยครับว่าศูนย์ในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีการลดจำนวนศูนย์ลงนะครับเหลืออยู่สามศูนย์เท่านั้นแล้วก็ขอเล่าให้ฟังว่ามีแค่สามที่ตอนนี้ที่จะเป็น one stop service หมายความว่าสามารถจะพาแรงงานต่างด้าวเนี่ยนายจ้างพาไปใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นตรวจร่างกายเสร็จเรียบร้อยออกบัตร ลงทะเบียนเสร็จสรรพหมดเรียบร้อยจะได้ใบอนุญาตชั่วคราวออกมาซึ่งจะหมดอายุเอาในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งในห้วงเวลานั้นก็ต้องรอให้มีการทำพาสปอร์ตนะครับซึ่งได้อธิบายไปแล้วเมื่อวานใครอยากดูไปดูต้องไปดู YouTube เมื่อวานแล้วล่ะแต่ว่าศูนย์นั้นมีแค่สามศูนย์เท่านั้นนะครับ หนึ่งก็คือศูนย์กีฬารามอินทราอยู่ถนนรามอินทรานะครับซึ่งศูนย์นี้เนี่ยจะครอบคลุมกรุงเทพเหนือและกรุงเทพตะวันออกได้แก่ดอนเมืองบางซื่อลาดพร้าวหลักสี่จตุจักรสายไหมบางเขนคลองสามวาคันนายาวบางกะปิบึงกุ่มมีนบุรีลาดกระบังสะพานสูงหนองจอกศูนย์ที่สองคือศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่น อันนี้เนี่ยก็จะครอบคลุมเขตพระนครดุสิตป้อมปราบสัมพันธวงศ์ดินแดงห้วยขวางพญาไทราชเทวีวังทองหลางปทุมวันบางรักสาทรบางคอแหลมยานนาวาคลองเตย วัฒนาพระโขนง สวนหลวงบางนาประเวศและศูนย์ที่สามในกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นศูนย์สุดท้ายที่จะทำการไม่มีศูนย์ One Stop Service ในการลงทะเบียนแรงงานต่างด้าวคือศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติบางมดซึ่งจะครอบคลุมกรุงเทพเหนือและกรุงเทพใต้นะครับได้แก่ธนบุรีคลองสานจอมทองบางกอกใหญ่บางกอกน้อยบางพลัดตลิ่งชันทวีวัฒนา ภาษีเจริญบางแคหนองแขมบางขุนเทียนบางบอนราชบุรณะและทุ่งครุครับ
ท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งข่าวใหญ่ของวันนี้เวลาเที่ยง สี่สิบห้า ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงว่าที่ผบ.ตร.คนใหม่ได้แถลงข่าวจับกลุ่มผู้ต้องสงสัย ห้า คนจากการออกหมายจับทั้งหมด เจ็ด คนด้วยกันซึ่งมีความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ความไม่สงบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผู้ต้องสงสัย ห้า คนนี้ได้รับสารภาพว่าได้ใช้อาวุธสงครามยิงใส่เจ้าหน้าที่ทหารจากเหตุการณ์ความไม่สงบในที่สุดทำให้พลเอกร่มเกล้าทุวธรรมต้องเสียชีวิตลงเชื่อว่ามีความเชื่อมโยงกับนางสาวกฤษสุดานักกิจกรรมเสื้อแดง หลังจากที่รอมาเป็นเวลา สี่ ปีครับ ช่วยแสดงภาพให้เห็นชัดๆจากปี
ห้าสาม
ห้าสาม เรารอมาถึงปีนี้ ห้าเจ็ด ช่วยแสดงภาพให้เห็นชัดๆครับโฉมหน้าผู้ต้องสงสัยทั้งห้าคนด้วยครับ นี่นะครับ
เปิดหน้าไหม
ชายชุดดำ
อืม
ผู้ต้องสงสัยชายชุดดำใส่โม่งมา ผูกผูกที่แขนผูกสีแดงด้วย
อืม
นะครับ วันนี้จับได้แล้ว ก็ขอบคุณ พี่น้องตำรวจ ที่ได้ทำงานอย่างเข้มข้นนะครับจนกระทั่งสามารถจับ
แล้วท่านผบตรคนปัจจุบันเนี่ยท่านสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเนี่ยก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลเรื่องนี้มาก่อนหน้าที่จะดำรงตำแหน่งเป็นผบตรแล้วด้วยซ้ำไปนะครับวันนี้ท่านก็โชว์ฝีมือได้ดีนะครับ
ถูกต้องครับ ใช่ ครับ วันนี้จะเห็นว่าซักเองเลยแล้วก็ผู้ต้องสงสัยก็รับสารภาพว่าได้ใช้อาวุธสงคราม
ห้าคน
ยิงถล่มใส่กลุ่มผู้ชุมนุมและเจ้าหน้าที่ทหารนะครับ จนกระทั่งทำให้พลเอกร่มเกล้าต้องเสียชีวิต
ชัดเจนขอบคุณพี่น้องตำรวจขอบคุณท่านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงครับ
ชัดแล้วนะครับมีจริงนะครับ
ขอบคุณมากครับ จะได้ชัดๆกันสักทีนะฮะว่าชายชุดดำมีไม่มีวันนี้เขาก็ออกมา รับสารภาพกันเองแล้วเอาละครับท่านผู้ชมครับ มาพูดเรื่องของเราต่อในรายการขอชัดๆว่าวันนี้จะวิเคราะห์สถานการณ์น้ำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะมีการเข้าสายโดยบุคคลที่สำคัญสองท่านแต่เดี๋ยวเราจะไปตอนท้ายๆในการเข้าสาย เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมีข่าวอยู่สองข่าวด้วยกันที่มีการความรู้สึกกดดันว่าสถานการณ์น้ำท่วมปีนี้เนี่ยมันจะหนักเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือเปล่า
ในช่วงเวลานี้เราจะรู้สึกลุ่มๆดอนๆ
ข่าวแรก จะเป็นการ เป็นข่าวลือ ที่บอกว่าจีนปล่อยน้ำลงมามหาศาลในแม่น้ำโขงเนี่ย
ครับ
นะครับถึงประมาณ เก้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรใช่ไหมคุณขิงนะ
ถูกต้องครับเก้าพันลูกลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับต่อวินาที
ส่งใน ต่อวินาทีความแรงความแรงต้องนับเป็นต่อวินาที
อ่าถูกต้องครับ ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ย ลงไลน์เขาเล่นไลน์แล้วออกกันหมดทุกไลน์เรื่องจริงเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุณเอกณัฐจะเล่าให้ฟัง
ครับ
นะครับและประการที่ประเด็นที่สองเนี่ย คือข่าวน้ำท่วมในเจ็ดจังหวัดได้แก่จังหวัดเชียงรายตากสุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกนครสวรรค์และพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเจ็ดจังหวัด ซึ่ง คือเข้าใจไหมพอสองข่าวมันประดังรวมกันเนี่ย
ใช่
เราเองในฐานะว่าคนตอนท้ายๆของน้ำเนี่ย ในกรุงเทพมหานครเนี่ย
กังวล
ก็กังวลว่าเอ๊ะมันจะเกิดไหม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พี่เอ๋จำได้ไหมครับ
อืม
ตอนนั้นผมเป็นสสพื้นที่ผมสองเมตรขึ้น ภาพนั้นยังอยู่ในความรู้สึกยังอยู่ในใจของ คนกรุงเทพหลายคน
เหมือนกันของ
ไม่อยากให้เกิดขึ้นก็กังวล
ใน ในเขตจตุจักรผมที่ผมเป็นผู้แทนเนี่ย ก็ทุลักทุเลมากโดนเป็นเต็มเขตคือไม่ง่ายคือเงินเดือนสสผมเนี่ยลงไปตอนนั้นหมดเลย
ครับ
ไม่เหลือเลยหลายเดือนด้วยเป็นปี
ทรายเยียวยา
อืม
ถูกไหมครับต้องเอารถส่งกับข้าวทำครัว
อืม
ในช่วงนั้นแล้วไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หนักหนักครับ ก็อย่างนี้เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อสองเหตุการณ์มันประดังเข้ามาความกังวลมันเกิดไปยังมวลมหาประชาชนทุกคนทั่วไป
ครับ
วันนี้เราเลยอยากจะมาอธิบายชัดๆนะแต่นี้ เดี๋ยวก่อนจะไปเล่าก่อนที่คือรายการเราไม่ใช่รายการเล่าข่าวท่านผู้ชมคือเราเป็นการวิเคราะห์แล้วก็อธิบายให้ชัดๆเอาอย่างนี้ก่อน คุณเอกณัฐรับผิดชอบ อธิบายเรื่อง
ครับ
ข่าวที่ว่าประเทศจีนเขาปล่อยน้ำเก้าพัน
ครับ
ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ครับ
ซึ่งแรงมาก
ใช่ครับ
จริงไม่จริงคุณเอกณัฐเล่าไปก่อน แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมาเล่าเหตุการณ์น้ำท่วมความกังวลใจในเจ็ดจังหวัด
ครับ
ว่ามันเป็นอย่างไรน้ำมันจะถึงเราไหมการแก้ไขปัญหาระยะยาวจะเป็นอย่างไรเอาเริ่มที่คุณเอกณัฐก่อน
ครับ ครับ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่สี่กันยายนนะครับได้ปรากฏข่าวลือว่าจีนจะ ปล่อยน้ำเพิ่มเติมจากเขื่อนจิ้งหงนะครับซึ่งเป็นเขื่อนที่จะอยู่เหนือ ลาวแล้วก็ไทย ปล่อยน้ำเพิ่มจากปกติ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพิ่มเป็น เก้าพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที พูดง่ายๆประมาณ เจ็ดแปด เท่านะครับ
อืม
ข่าวลือนี้ก็ทำให้ประชาชนคนไทยหลายคนกังวลครับว่าการปล่อยน้ำเนี่ยจะกระทบต่อ สภาพน้ำในคลองโดยเฉพาะลุ่มแม่น้ำโขงในประเทศไทยหรือไม่นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็เกิดเหตุน้ำท่วมที่อุบลราชธานีในช่วงปลาย เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับแต่ผมขออนุญาตชี้แจงอย่างนี้ครับการปล่อยน้ำที่จีนนะครับเวลาจีนปล่อยน้ำก็จะลงมาสู่แม่น้ำโขงนะครับแล้วก็เข้ามาในลุ่มแม่น้ำโขงหรือโขงชีมูลในประเทศไทยคือต้องแยกเป็นสองส่วน
เอออันนี้ต้องอธิบายท่านผู้ชมก่อน ว่าว่าต้องแยกเป็นสองส่วนอืม
ถูกต้องครับคือคือสายไหนก็สายมัน
เอางี้ มีสองสายท่านผู้ชมสายทางภาคอีสานเนี่ยเอาเรียกว่าสายภาคอีสานแล้วกัน
ครับ ครับ
มันจะโขงชีมูล
อ่า
อยู่ในสามแม่น้ำนี้
ใช่
แล้วมันไม่ปิ้นทะลักมาในกรุงเทพ
ถูกต้อง
ถ้าในกรุงเทพเนี่ยจะเป็นปีกอีกฝั่งหนึ่งเป็นลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเดี๋ยวผมจะรับหน้าที่ในการวาดรูปให้ดูวันนี้
ถูกต้องครับ
ของคุณก่อนโขงชีมูลคุณว่ายังไง
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นสำหรับชาวกรุงเทพเนี่ยผมตอบทันทันทีเลยครับว่าปล่อยน้ำมาจากจีนไม่กระทบกรุงเทพแน่นอนนะครับเพราะมันอยู่คนละสาย
อืม ไม่เกี่ยวกัน
อันนั้นมันสายของพี่เอ
อืม
สายของผมสายอีสานเนี่ยโขงชีมูลนะครับไม่เกี่ยวกับกรุงเทพมหานครนะครับทีนี้ก่อนที่จะอธิบายผมว่าต้องใช้ตัวช่วย ห้องส่งครับทีมงานขออนุญาตใครช่วย
อ่ะ ช็อกแล้ว
เมื่อวานนี้พี่เอ
พวกเรา
วาดไปแล้ว
พวกเราไม่น่าเชื่อว่าสุดท้ายเราต้องเขียนกระช็อกทุกครั้งในรายการเราเอา
เดี๋ยวมาประกวดกันว่าวันนี้ใครจะวาดรูปได้สวยกว่ากันระหว่างอรรถวิชช์กับเอกณัฐนะครับเมื่อวานนี้พูดรายการนี้พูดชัดแต่คนก็บอกว่าเขียนไม่ค่อยชัด
ครับ ท่านผู้ชม
ออกมาชุยชุย
ท่านผู้ชมงี้เราแยกก่อนนะวันนี้เราจะอธิบายลุ่มน้ำเลยซึ่งมันเป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นเราจะเขียนกันแบบง่ายๆเพราะฉะนั้นใครที่เป็นเซียนเรื่องน้ำเนี่ยต้องขอกราบประทานอภัยนะ
ครับ
คุณเอกณัฐกำลังจะอธิบายลุ่มน้ำทางซีกฝั่งภาคอีสาน
ถูกต้องครับ
ซึ่งจะไม่เกี่ยวข้องกับลุ่มน้ำทางภาคเหนือและภาคกลางนะซึ่งคนละเรื่องกันนะ
คือ คือผมต้องอธิบายสภาพก่อนว่าถ้าปล่อยจริงจะกระทบอย่างไรนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ
เอาเชิญ
พูดให้ฟังชัดๆว่าตกลงปล่อยหรือไม่ปล่อยแล้วสภาพตอนนี้กระทบหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูนะครับนึกภาพแม่น้ำโขงนะครับ ใช้สีฟ้าสำหรับน้ำนะครับ นี่คือแม่น้ำโขงนะครับท่านผู้ชมครับ
เหลือกินจริงๆคุณ
ทีนี้ขอเปลี่ยนสี โขงเนี่ยก็จะเดินทาง จากจีนนะครับ ลงมาที่ประเทศลาว เสร็จก็จะเข้ามาที่ประเทศไทย ทีนี้ก่อนที่จะถึงประเทศไทยเนี่ยครับพี่เอ๋ก็จะมีเขื่อน กั้นอยู่ จีนเนี่ยมีมีหลายเขื่อนครับ
มีมีสี่เขื่อนมีสี่เขื่อนเออโทษทีจีนเนี่ยเขามีแผนจะสร้างสี่เขื่อนแต่ตอนนี้เสร็จแล้วสาม
อ้าวหายไปแล้วมีป่ะ อ่า เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วมีมีหลายเขื่อนซึ่งเขื่อนสุดท้ายเขื่อนสุดท้ายคือเขื่อนที่เราพูดถึงเนี่ยครับที่เป็นเขาหรือก็คือเขื่อนจิ้งหง
อืม เสร็จแล้วสามตัว
นี่นะครับจะมีที่ไหมเนี่ยอันนี้คือจิ้งหง
โหลายมือคุณเอกณัฐสวยนะฮะ
ผมใช้ได้ครับ ซึ่งพอผ่านเขื่อนจิ้งหงมานะครับก็จะผ่านประเทศลาวและเข้ามาสู่ในประเทศไทย
วกเข้าลาวก่อนแล้วมาไทย
ทีนี้ทีนี้ เดิมปกติ ปล่อยน้ำที่ หนึ่งพันสองร้อย ตรงนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย
ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
อ่าลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
คือคือโฟลว์ของน้ำโฟลว์ของน้ำปริมาณ
ครับ ข่าวลือใช้หลายสีหน่อย
โอ้คุณนี่
บอกว่า เก้าพัน
คุณนี่มันลีลาจริงๆ
อ่า ข่าวลือบอกว่า เก้าพัน ถ้าปล่อย เก้าพัน จริงลองนึกภาพดูนะครับ ลุ่มแม่น้ำโขงในประเทศไทยเนี่ยนะครับหรือที่เราเรียกว่าโขงชีมูลเนี่ยกระทบจังหวัดอะไรบ้างครับ ก็จะมากระทบจังหวัดที่อยู่ใน การเดินทางของแม่น้ำชีกับแม่น้ำมูลเพราะถ้าปล่อยน้ำ มาในประเทศไทยเยอะระดับแม่น้ำโขงก็จะสูง น้ำในชีมูลก็ไม่สามารถที่จะลงโขงได้
เดี๋ยวนะคุณต้องว่ายเสร็จก่อนดิชีมูลมันเชื่อมกับโขงใช่ไหม
ก็จะท่วม ทีนี้ชีมูลเนี่ยเชื่อมกับโขงยังไง
อืม
นะครับ แม่น้ำชีนะครับเดี๋ยวผมวาดก่อน จะไหลมาบรรจบกับแม่น้ำมูลก่อนที่จะลงสู่ แม่น้ำโขงนะครับอันนี้ชี อันนี้มูล นะครับ ซึ่งกลุ่มจังหวัดนะครับที่ แม่น้ำชีกับมูลผ่าน ผมเอามูลก่อนเพราะเริ่มจากบ้านเกิดผมนี่มีโคราชโอ้ผมจะ เขียนทันไหมครับ
คุณเกิดกรุงเทพ
เดี๋ยวพูด ผมเกิดกรุงเทพแต่ผมเป็นคนโคราช
อ่า
คุณยายผมเป็นคนโคราชครับอำเภอบัวใหญ่
<laughs> โอเค
ก็จะเริ่มจากโคราชผมไม่เขียนหมดแล้วกันเดี๋ยวเสียเวลานะครับเพราะลายมือผมไม่ค่อยดีโคราชมาที่บุรีรัมย์มาที่สุรินทร์มาที่ศรีสะเกษแล้วมาจบ
รวมกัน
กับชีมารวมกับชีที่อุบล นะครับ แล้วเราก็จะได้ยินว่ามันมีปัญหาน้ำท่วมที่อุบลบ่อย
ที่อุบลนี่แหละเพราะมันจบกันของแม่น้ำ
ถูกต้อง ส่วนแม่น้ำชีก็จะเริ่มจากชัยภูมินะครับ จากชัยภูมิเข้าขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธร มาจบกับแม่น้ำมูลที่อุบลก่อนที่จะไหลลงแม่น้ำโขง
ไม่มีอะไรเกี่ยวกับกรุงเทพไม่มีอะไรเกี่ยวกับภาคกลาง
ในประเทศไทย ไม่เกี่ยวครับเพราะแม่น้ำโขงนะครับไหลไปเรื่อยๆ พอเลยไทยแล้วนะครับก็ จะไหลผ่านเขตชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาแล้วก็ลง
คือแม่น้ำโขงเนี่ยก็คือแม่น้ำที่เป็นแม่น้ำชายแดนนั่นแหละ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นมันก็อยู่นอกประเทศไปแล้ว
ไม่ไม่เกี่ยวกับกรุงเทพมหานคร
อืม ครับ
ที่พอข่าวมาบอกว่าปล่อยมา เก้าพัน นะครับ เราก็ต้องมาดูว่าหนึ่งจริงไหม ปรากฏว่าไม่จริงครับวันนี้ผมเพิ่งเช็คข้อมูลว่า <laughs> ยังปล่อยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรแต่เอาให้ชัวร์ดีกว่าเพราะรายการนี้ต้องขอชัดๆเราก็ต้องมาดูว่าสภาพน้ำนะครับ ในลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ย ตอนนี้เป็นยังไง คือถ้าปล่อยมา เก้าพัน จริงวันนี้ ระดับน้ำมันต้องสูงมาก ซึ่งณเวลานี้ระดับน้ำนะครับห่างจากตลิ่งประมาณหกเมตร พูดง่ายๆครับคือยังมีพื้นที่อีกประมาณหกเมตรที่สามารถจะไหลขึ้นมาเพิ่มได้ เพราะฉะนั้นผม confirm นะครับวันนี้ ไอ้ที่บอกว่า เก้าพัน ไม่จริง
อืม
นะครับ จริงคือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ยังเป็นตัวเลขนี้อยู่
อ้าว ตกลงว่าขอชัดๆที่เขาไลน์กันทั้งบ้านทั้งเมืองว่าจีนปล่อยน้ำมาประเทศไทย
ครับ
เก้าพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ไม่จริงครับ
จริงหรือไม่จริง
ไม่จริงครับ
ไม่จริง
ชัดๆคือไม่จริง แต่สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังครับ
ทำไมอุบลน้ำท่วมคราวที่แล้ว
คราวที่แล้วน้ำท่วมท่วมในปลายเดือนกรกฎาคมเพราะฝนตกหนัก
โอเค
ไม่เกี่ยวกับน้ำที่มาจากจีน แต่น้ำฝนเนี่ยลงไปที่อุบลเยอะ
อืม
ฝนตกหนักพร้อมกันสามวันนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ช่วงนั้นนะครับ พร้อมกันสามวัน ในที่สุดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมน้ำก็ท่วมที่อุบล แต่ไม่เกี่ยวกับ การปล่อยน้ำจากประเทศจีนนะครับ
โอเค
ซึ่งมาดูสภาพวันนี้ สิ่งที่น่าเป็นห่วงตอนนี้ก็คือปลายเดือนนี้ช่วงปลายฝนนะครับ ระดับน้ำก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปกติแล้ว ถ้าดูน้ำที่ไหลในแม่น้ำโขงจะไหลเชี่ยวกว่าในแม่น้ำชีกับแม่น้ำมูล เพราะฉะนั้นน้ำชีกับมูล จะไหลลงแม่น้ำโขงลำบากมาก ยาก เพราะตรงนี้ไหลเชี่ยวกว่า
แล้วน้ำเยอะ
นะครับ น้ำเยอะไหลเชี่ยวกว่านะครับ
ช่วงนี้ลาวน้ำเยอะครับ
ดังนั้นเนี่ยปลายส่วนใหญ่ปลายเดือนเนี่ยนะครับ ปลายเดือนกันยาก็จะเกิด
อุบล
ปรากฏการณ์น้ำท่วมที่อุบลเพราะน้ำมันจะเอ่อ
ที่อุบล
มันไหลลงไม่ได้มันก็มาเอ่อตรงนี้ ซึ่งวันนี้จริงๆดูง่ายๆพี่เอ๋ นี่จีนนะครับไหลลงลาวมาที่ไทย ถ้ามันจะมีผลกระทบกับไทยเราจะเห็นที่ลาวก่อน
ครับ
แล้วฝั่งตลิ่งที่ลาวต่ำกว่าในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจีนปล่อยน้ำมาเยอะขนาดนี้จริง สิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างแรกคือน้ำจะท่วมที่ประเทศลาว ก่อนที่จะท่วมประเทศไทย เพราะฉะนั้นข่าวนี้ เป็นข่าวลือไม่ใช่ข่าวจริง confirm ชัดๆครับ
เอาละครับจบประเด็นที่หนึ่งของคุณเอกณัฐคราวนี้มาของผมนะฮะเดี๋ยวทีมงานจะต้องช่วยลบภาพนี้หน่อยนะฮะเพราะว่าลายมือผมนี่มันแย่คุณเอกณัฐเยอะมาก
เดี๋ยวผมลบให้ก็ได้
ท่านผู้ชมครับ ในในส่วนของผมเองในสถานการณ์น้ำปีห้าเจ็ดแน่นอนว่ามีผลเห็นชัดๆแล้วว่า มีเจ็ดจังหวัดที่ท่วมในขณะนี้คือเชียงรายตากสุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกนครสวรรค์พระนครศรีอยุธยา แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยหลังจากที่ท่านนายก ผมก็ไม่ค่อยชินนะเรียกท่านพลเอก
ประยุทธ์
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เราจะนึกถึงท่านผบ.ทุกทีแต่ว่าโอเคท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับพรุ่งนี้นายกประยุทธ์หลังจากที่แถลงนโยบายต่อ สภานิติบัญญัติแห่งชาติเสร็จ ก็จะ ไปที่จังหวัดสุโขทัยไปที่อำเภอกงไกรลาศเพื่อไปดูเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับแล้วก็เห็นว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยพลเอกอนุพงษ์ใช่ไหมคุณขิง
ครับถูกต้องครับ
ก็จะตามไปอีกนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งท่านก็ให้ความเป็นห่วงในในเจ็ดจังหวัดนี้ คราวนี้มาดูสิครับว่า ระดับน้ำต่างๆเจ็ดจังหวัดนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร แต่นี้ผมก็อยากจะพาไปวาดดูรูปลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ซึ่งลายมือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อกี้คุณขิงเนี่ยวาดให้ดูแล้วว่าเวลาเราพูดเรื่อง อุบลน้ำท่วม เวลาเราฟังข่าวอุบลน้ำท่วมเนี่ยมันผูกพันเฉพาะโขงชีมูล ชีกับมูลรวมกันลงไปที่แม่น้ำโขง นะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีอะไรเกี่ยวพันมาที่กรุงเทพมหานครแต่ส่วนที่เกี่ยวพันที่กรุงเทพมหานครเนี่ยคือลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่ง
ครับ
มันจะมันจะวาดยากกันนั่นหน่อยนะฮะ ผมจะวาดแบบภาษาผมนะคือเอาแบบง่ายๆ
คือโขงชีมูลเนี่ยอยู่ในโซนอีสาน จังหวัดที่อยู่ในลุ่มแม่น้ำโขงชีมูลก็จะเช่นโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษชัยภูมินะครับ เป็นต้น นั่นคือซีกอีสานนั่นสายผมส่วนสายพี่เอ๋ที่กำลังพูดอยู่เนี่ยก็จะไหลจากเหนือลงใต้นะครับเดี๋ยวพี่เอ๋ก็จะได้อธิบายว่า
อืม
ปิงวังยมน่านไหลผ่านจังหวัดใดบ้างจากจังหวัดไหนแล้วทำไมกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งอยู่ปลายทางเนี่ยครับจะต้องกังวลนะครับถ้าน้ำตามสายเนี่ยนะครับวันนี้โอเควันนี้ดีขึ้นนะพี่
อืม
วันนี้ดีขึ้นนะครับ
อ๋อผมอยู่กับคนลายมือสวยผมจะต้องติดนิดหน่อยเพราะภรรยาผมบ่นมากเรื่องลายมือผม
คือคือทั้งหมดเนี่ยก็คือสิ่งที่เราได้ยินกันหลายครั้งว่าต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็คำว่าบูรณาการบูรณาการบูรณาการ
ได้ไหมประมาณนี้ได้ไหม
ผมว่าน่าจะพอสมควรแล้วนะครับ
อย่างนี้นะ นี่นะเดี๋ยวที่ผมต้องบรรจงหน่อย
ทะเล
อ่าอย่างนี้นะโอ้โหเป็นแผนผังที่ท่านผู้ชมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน <laughs> เพราะว่ามันจะเป็นการอธิบายแบบอีกชนิดหนึ่งนะ
นี่คือต้นไม้หรือเขากวางหรืออะไรครับเนี่ยพี่ฮะ
เดี๋ยวนะฮะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาคุณพูดท่านผู้ชมไปก่อนสิให้ผมประดิษฐ์ประดอยของผมก่อน
<laughs> คือพอมาถึงเวลานี้ก็จะเป็นเวลาที่ทุกคนโดยเฉพาะคนในกรุงเทพมหานครจะกังวลว่าน้ำจะท่วมหรือเปล่าถ้าย้อนไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับน้ำจะเริ่มท่วมตั้งแต่ปลายเดือนตุลาเป็นต้นไปนะครับเขื่อนแตกในกรุงเทพมหานครแล้วก็ท่วมตุลาพฤศจิกาธันวาทั้งหมดสองเดือนกว่านะครับท่วมบางจุดก็สองเมตรขึ้นบางจุดก็เมตรกว่าทำให้การเป็นอยู่ของพี่น้องในกรุงเทพมหานครลำบากมากในช่วงนั้นเพราะฉะนั้นพอเข้าปลายฝนเนี่ยทุกคนก็จะเริ่มกังวลว่าปีนี้จะท่วมไม่ท่วม
นะ
แต่คำตอบนี้ต้องให้พี่เอ๋เป็นคนตอบ
เอาละท่านผู้ชมครับมาแล้วครับชาร์ตของผมแบบง่ายๆอธิบายคืออย่างนี้เดี๋ยวพออธิบายเรื่องเรื่องปัญหาน้ำท่วมเนี่ยเราจะสรุปกันได้เลยว่ามัน
มันท่วมไหม
มันเป็นวังวนที่น่าเบื่อของประเทศไทยอยู่ประเทศไทยนะครับแม่น้ำที่เราเรียนกันเนี่ยคือปิงวังยมน่านสี่แม่น้ำหลักเนี่ยอยู่ทางภาคเหนือนะครับไล่ตั้งแต่แม่น้ำปิงเลยซึ่งซึ่งออกไปทางเชียงรายนะแม่น้ำปิงเนี่ยจะมีเขื่อนสำคัญคือเขื่อนภูมิพลแม่น้ำวังคือทางขวาไล่ไปนะครับเป็นเขื่อนกิ่วลมนะครับแล้วก็ไล่ไปที่แม่น้ำยมแม่น้ำยมไม่มีเขื่อนส่วนแม่น้ำน่านมีเขื่อนขนาดใหญ่คือเขื่อนสิริกิติ์สามแม่น้ำเนี่ยจะรวมกันนี้ครับปิงกับวังเนี่ยเขามารวมกันตรงเนี้ยแล้วก็ที่วิ่งไปตรงนี้คือแม่น้ำปิงไหลต่อมาเรื่อยนะครับเหมือนกันครับยมมารวมกับน่านกลายเป็นแม่น้ำน่านแล้วมารวมกันในจุดตรงนี้ และแม่น้ำอีกแม่น้ำหนึ่งครับที่เป็นแม่น้ำสายหลักคือแม่น้ำสแกกรัง แม่น้ำสแกกรังมาฝั่งนี้นครสวรรค์ นี่ผมเขียนเลยนะท่านผู้ชมจะได้แบบนึกออกว่าทำไมมันท่วมวะอย่างเงี้ยนะ
เอาอีกสีหนึ่ง
ส แกกรังเนี่ยเป็นนครสวรรค์นะฮะ ตรงนี้ที่เกิดขึ้นตรงนี้เขาเรียกว่าปากน้ำโพ เวลาท่านต่อไปนี้นะเราดูข่าวน้ำท่วมในประเทศไทยเราจะเข้าใจแล้ว เอาปิงแม่น้ำปิงมีเขื่อนภูมิพล แม่น้ำวังเข้ามาบรรจบกับแม่น้ำปิงไหลต่อไปที่ปากน้ำโพรวมกันแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับมีเขื่อนกิ่วลมอยู่ตรงนี้แม่น้ำยมจะอาศัยแม่น้ำน่านเพราะมีเขื่อนสิริกิติ์อยู่แล้วไหลรวมที่ปากน้ำโพเหมือนกันเพื่อเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วแม่น้ำเจ้าพระยาไปไหนต่อครับไหลลงมาเรื่อยครับ มาบรรจบอะไรบ้าง แม่น้ำป่าสักนี่มาทางเพชรบูรณ์ไง
อ๋อครับ
อ่า เพชรบูรณ์ป่าสักครับไล่มาเรื่อยผ่านสระบุรีไล่มาเรื่อยมีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อยู่ตรงนี้แล้วก็มาลงที่แม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกัน นะ
คือทั้งหมดมาจบ
มาบรรจบหมด
ที่เดียวกัน
แล้วเวลาแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้ที่ลงที่ปากน้ำโพไหลมาเรื่อยปื๊ดก็ไหลลงเป็นแม่น้ำท่าจีนไง
อ่า
อ่าเห็นไหม
อันนี้แข่งกันอยู่ว่าจะระบายไปที่ไหน
อ่ามันจะระบายไปไหนนะและอ้าวสุดท้ายนี่กล้องกล้องล้วงถึงไหมตรงนี้ถึงไหม สุดท้ายนี่ออกที่สมุทรปราการคืออ่าวไทยเพราะมันไล่นี่ไงกรุงเทพปทุมธานีเอาโทษทีปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพสมุทรปราการ
ครับ กรุงเทพอ่านี่คือปลายน้ำ
นี่คือปลายน้ำเพราะฉะนั้นเวลาเราฟังข่าวว่าเฮ้ยน้ำตรงไหนเยอะตรงไหนท่วมนี่อันตรายละ
ปลายน้ำ ครับ
อย่างตอนนี้ท่านผู้ชม ตัวที่อันตรายอยู่เจ็ดจังหวัดอยู่โซนไหนกันบ้างล่ะครับ ตรงลุ่มแม่น้ำยม
อ๋อ
เห็นไหมว่าแม่น้ำยมเนี่ยผมไม่ได้วาดไว้ว่าแม่น้ำยมไม่มีเขื่อนไง เห็นไหมที่อื่นเขามีเขื่อนกันหมดไหมแม่น้ำยมไม่มีเขื่อน
ครับ
แล้วคุณรู้ไหมตรงนี้มันควรจะเป็นเขื่อนอะไร
เขื่อนแก่งเสือเต้น
ถูกต้องแล้วครับที่เป็นมหากาพย์ที่ไม่จบว่า ทำทำแก่งเขื่อนแก่งเสือเต้นไม่ได้เพราะว่าเสียอะไรนะทำลายป่า
อ่าครับ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มีข้อถกเถียงเยอะครับว่าป่าท่านั้นเป็นป่าเสื่อมโทรมแล้วหรือยังมีคนเข้าไปอยู่เยอะเอาเป็นว่าชาวบ้านเขาขัดขวาง
ครับ
ไม่ให้มีอยู่มีการทำประชาพิจารณ์หลายทีก็มีปัญหาเรื่องของแก่งเสือเต้น
ครับ
จะเห็นว่าพอลุ่มน้ำยมมีปัญหาเนี่ย ก็จะแม่น้ำมันก็จะมีปัญหาทั้งเส้นตั้งแต่แพร่สุโขทัยพิษณุโลกบาง บางอะไรนะบางระกำ
บางระบางระกำบางระกำ
เห็นไหมฮะเนี่ยท่านจะเริ่มเห็นว่าทำไมเราถึงจะได้ยินข่าวประจำว่าสุโขทัยพิษณุโลกบางระกำเนี่ยเพราะว่าลุ่มน้ำยมไม่มีเขื่อน
ครับ
คราวนี้ ทุกรัฐบาลก็พยายามจะคิดเรื่องแก่งเสือเต้นตรงลุ่มน้ำยม
อืม
บางรัฐบาลก็บอกว่าเอาละถ้างั้นถ้า ทะเลาะกันมากก็ไม่ทำแก่งเสือเต้นละไปทำเอาเขาเรียกว่าอะไรเขื่อน
ครับ
ยมบนยมล่าง คือแบ่งจากเขื่อนใหญ่หนึ่งเขื่อนใช่ไหมกลายเป็นเขื่อนเล็กสองเขื่อน
อ่า เพราะแก่งเสือเต้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะกระทบกับ
เออเยอะอย่างกว้าง
พื้นที่อ่า
เขาก็เลยบอกเอาถ้างั้นเอาทางออกอีกทางก็แล้วกันเป็นยมบนยมล่างซึ่งท่านผู้ชมจะได้ยินไอ้ศัพท์แบบนี้อยู่อยู่เยอะนะครับซึ่งยมบนยมล่างก็จะเป็นข้อถกเถียงเพราะเนื่องจากว่าใช้เงินมากกว่าการสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นเนี่ยถึงสองเท่า
สิ่งแวดล้อมเยอะทำเขื่อนเล็กๆอ่า
และปริมาณน้ำนี่กักเก็บได้น้อยกว่ากว่านั้นเยอะมากแล้วก็ เรื่องนี้เถียงกันไม่จบเป็นมหากาพย์ประเทศไทยเพราะฉะนั้น เจ็ดจังหวัดนี้ที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ยที่เจอปัญหาน้ำท่วมเนี่ย
ครับ
ก็จะเจอปัญหาแบบนี้อยู่เรื่อยไปนะฮะ นครสวรรค์ก็อะไรเนี่ยแม่น้ำสแกกรัง เห็นไหมทำไมนครสวรรค์น้ำท่วมก็เหมือนกันปัญหาเรื่องการทำเขื่อนต่างๆไม่มีตัวไม่มีตัวคุมน้ำ
อ่า ครับ แต่จะท่วมทุกปีผมจะได้ยินอย่างบางระกำนี่ท่วมทุกปี
ทุกปี ทุกปีทีนี้
นะครับ
ทำไมทำไมผมถึงบอกว่า เรามาพูดเรื่องนี้กันเราเราไม่ใช่เราไม่ใช่อะไรนะรายรายงานข่าว
ครับ
ว่าน้ำท่วมเสียหายเท่าไหร่ตายกี่ศพนะครับอันนี้เราเข้าใจเพียงแต่ว่าอันนี้เราจะแสดงให้เห็นว่าการโยงกันเป็นเรื่องปฏิรูปเรื่องน้ำวันพรุ่งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเดินทาง
ครับ
ไปสุโขทัยซึ่งสุโขทัยก็คือปัญหาจากลุ่มน้ำยม
หลังจากมอบนโยบายเสร็จ
อ่านะ ถูกต้อง
เดินทางไป
เดินทางไป
สุโขทัยเลย
ลุ่มน้ำยมคือพะเยาแพร่สุโขทัยพิษณุโลก
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านพลเอกประยุทธ์กำลังจะไปก็จะไปในเขื่อนก็ลุ่มน้ำยม
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านไปเนี่ย ถ้าท่านได้ฟังเรานะ ประเด็นสำคัญมันคือจะเอายังไงกับแก่งเสือเต้น
จะทำไหม
จะทำไหมหรือถ้าไม่ทำ
ถ้าไม่ทำจะแบ่งเป็นสองเขื่อน
จะเป็นยมบนยมล่างไหม หรือว่ามีอีกทางเรื่องอีกนักวิชาการเขาบอกจะต้องไปทำฝายเก็บน้ำ
อ๋อครับ
แบบห้าฝายเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้ผมว่าถ้าท่านไปแล้วเนี่ยก็อยากให้ท่านได้ได้เดินดูในบริเวณลุ่มน้ำยมว่าหรือนั่งเฮลิคอปเตอร์ดูกันละเพราะไอ้นี่คือตัวปัญหาที่คุณขิงขีดเส้นสีแดงเอาไว้
ครับ ช่วยพี่เอ๋นี่
นะท่านผู้ชมครับ เป็นชาร์ตแบบที่ผมเรียกว่าวาดง่ายๆ
ครับ
เพื่อให้เข้าใจกันว่ามุมไหนแม่น้ำไหนเป็นแม่น้ำไหน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเอาล่ะเดี๋ยวในช่วงเบรกสองเดี๋ยวเราพักกันหน่อย
ครับ
นะครับเดี๋ยวช่วงเบรกสองเนี่ยจะมี สองท่านเข้าสายนะครับแต่ว่าจะเข้าทีละท่านก่อนเพื่อซักถามในบางหัวข้อซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถจะ เอส เอ็ม เอส เข้ามาแล้วก็ถามผ่าน เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมีคนตอบให้ ท่านแรกเนี่ยก็คือท่านสาธิตสื่อประเสริฐสุขท่านเป็นรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันวิกฤตน้ำกรมทรัพยากรน้ำคนนี้เป็นอีกคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านการวิกฤตน้ำครับเดี๋ยวจะถามเขาว่า
ครับ
แต่ละเส้นที่ผมวาดให้ท่านดูว่า มันวิกฤตไหม หรือว่ามันมีปัญหาเฉพาะลุ่มน้ำยม เราจะได้รู้ไงถ้ามันวิกฤตหมดเหมือนปีห้าสี่อ่ะ
ครับ
อย่างนี้ท่วมแน่กรุงเทพมหานคร
คือปีห้าสี่เนี่ยล้นมาหมดเลย
อ่าแต่ปีนี้มันเป็นเฉพาะบางลุ่มน้ำเพราะบางลุ่มน้ำยังแล้งอยู่เดี๋ยวต้องฟังจากท่านว่าเอายังไง
ครับ ครับ
ส่วนคนที่สองเนี่ยครับคือประธานกรรมการบริหารในเครือบริษัททีมกรุ๊ปซึ่งเป็นบริษัทเอกชนทำโครงการใหญ่ๆมากเลยในประเทศไทยนะครับเขาจะมาเล่าให้ฟังว่า ในการแก้ไขปัญหาลุ่มน้ำยมในมุมความคิดของเขาแบบเอกชนเขาคิดยังไงและในเบรกสองจะมีสองคนเข้าร่วมในรายการโดยการโฟนอินเข้ามาท่านผู้ชมครับพักสักครู่กับรายการขอชัดๆแล้วติดตามในเบรกสองวันนี้สนุกครับและรู้เรื่องครับ